ครม.เคาะผู้ประกันตนม.33 ส่งเงินสมทบประกันสังคม 75 บาท 2 เดือน สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ MARUT Toukensogood นั่นเองนะครับ วันนี้มีข่าวอะไรเอ่ย อย่างที่เกริ่นไปแล้วนะฮะครม.เคาะวันนี้นะฮะผู้ประกันตนม.33 ส่งเงินสมทบประกันสังคมแค่ 75 บาท 2 เดือน ซึ่งรายละเอียดจะเป็นไงไปตามกันครับ เมื่อวันนี้นี่เองนะฮะวันที่ 26 มกราคม 2564 ผู้สื่อข่าวนะครับได้รายงานจากทำเนียบรัฐบาลว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน มีมติเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ตามที่นายสุชาติชมกลิ่นนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเสนอมาให้ลดส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมในส่วนของลูกจ้างจากร้อยละ 3 หรือส่งเงินสมทบสูงสุด 450 บาท ลดลงเหลือร้อยละ 0.5 หรือส่งเงินสมทบสูงสุด 75 บาทนั่นเอง เป็นระยะเวลา 2 เดือน กุมภาพันธ์ถึงมีนาคม เยอะมาก <laughs> ตบมือให้สิครับรออะไรนะครับท่านผู้ฟังสำหรับในส่วนของนายจ้างนะครับก็ยังคงส่งเงินสมทบร้อยละ 3 หรือส่งเงินสมทบสูงสุด 450 บาท เช่นกัน เป็นระยะเวลา 3 เดือนมกราถึงมีนาคม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเป็นการลดอัตราส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม เพิ่มเติมจากมติครม.เมื่อวันที่ 19 มกราคม 2564 ซึ่งปรับลดส่งเงินสมทบทั้งสองขา คือขาที่ 1 ก็คือลูกจ้าง และขาที่ 2 ก็คือนายจ้าง จากร้อยละ 5 หรือส่งเงินสมทบสูงสุด 750 บาท ลดเหลือร้อยละ 3 หรือส่งเงินสมทบสูงสุด 450 บาท นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวด่วนแบบเคาะระฆังกันมาเลยฮะ ผมเองนี่ผมโม 30 นะฮะ แล้วก็ตกงานจริงๆตั้งแต่โควิดคราวที่แล้วแล้วนะฮะ ก็มาอีกรอบนี้ผมก็ยังไม่ส่งเลยนะฮะ เพราะไม่รู้เอาเงินที่ไหนไปส่งแล้วเนี่ย แล้วไม่รู้จะทำไงนะฮะ ตอนนี้ก็ได้รับเงินเยียวยาสมทบคืนนะฮะจากประกันสังคมอยู่ ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะที่ชดเชยให้ผมพอสมควรเลยนะครับ ได้มีกำลังอยู่ได้ในช่วงนี้เลยจริงๆนะ ด้วยเงินประกันสังคม อันนี้ผมไม่ได้อวยเขานะฮะ ผมอาจจะโชคดีก็ได้นะฮะ ได้เงินส่วนนี้มา ก็ถือว่าประคับประคองไปให้อยู่รอดนะฮะ ผมน่าจะมาตรา 30 นะครับ ก็ได้เงินก็คือว่างงาน เพราะว่าบริษัทร้านที่ผมทำคือเจ๊งอะนะครับ เขาก็ไม่ทำต่อ ผมก็ได้รับเบี้ยคนว่างงาน ผมเองก็ส่งเดือนละ750นะฮะ แต่ก็เดี๋ยวรอหมดโควิดนี่ก่อนฮะ ค่อยไปเจรจาประกันสังคมว่าจะยังไงต่อดี ก็ผมขอตินิดนึงนะฮะ คือลดน้อยไปหรือเปล่าแค่2 เดือนเอง โอ้โห มันไม่ได้ กระตุ้นหรือมันจะช่วยอะไรได้เยอะจริงๆนะ มาตรการอย่างนี้ มาตรการออกมาคิดได้เปลืองสมองทำไม นะไม่ต้องประชุมครม.หรอกนะครับ แค่2 เดือน นายกตัดสินใจได้เคาะมาเลย ประชุมทำไมนะฮะ เสียเวลาเสียงบประมาณ เสียเบี้ยเลี้ยงการประชุม ให้แค่2 เดือนนายจ้าง3 เดือน โอ้ ประชุมทำไมครับ ติแค่นี้ฮะ เสียเวลานะครับ แทนที่จะให้เยอะกว่านี้ แค่นี้นะครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็อาจจะช่วยได้บ้างนะ บางส่วน ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ข่าวเร่งด่วนมาครม.เคาะวันนี้ก็เป็นปากการาชนีนี่เองนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมจนจบคลิป นะฮะ แล้วก็ อย่าลืมกด Subscribe แชร์
Deep in the shadows,
คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ
I know it's hard
ทิ้งท้ายนี้ ใครที่เพิ่ง เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe
to put one foot in front of the other.
ให้ผมถึง 3,000 เร็วๆนะครับ
Ah,
สาธุ จะได้ดีใจฉลองหน่อยนะฮะ
far is the echo?
สมมติ ก็ได้ซื้อนม
Where do we start?
กระป๋องมาฉลองแล้วเนี่ย ขอบคุณ
You can learn to discover a million stars.
FC ทุกคนและพี่น้อง เพื่อนๆทุก คนนะคะที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสมัครเข้ามาในช่องเรา
Here in the shadows, I know you're scared.
สำหรับวันนี้ผมมารุต Toukensogood ขอบคุณทุกท่าน
Take my hand together, we'll make a stand.
สวัสดีครับ
We've got to fight.